สวัสดีนะครับ วันนี้เราก็จะมาสอนสร้างบ้านกวนๆกันนะครับ เราก็เริ่มได้เลยนะครับ ก่อนอื่นก็ สร้างเซิร์ฟก่อนนะครับ นี่นะครับมันแหลก เราก็เข้าไปได้เลย นี่นะครับ เราก็จะมาสร้างอยู่ตรงนี้นะครับ ก่อนอื่นก็ทำของบ้านไว้ก่อนเลยนะครับ เนี่ย นี่นะครับของบ้าน นี่นะครับ ก็ ทำกันได้เลยนะครับ นี่นะครับ ทำโครงบ้านไว้ก่อน ก่อนที่จะสร้างบ้านแบบกวนๆกัน นี่นะครับทำอย่างนี้ไว้ก่อนเลย ต่อขึ้นมาสองช่องให้หมดนะครับ ให้เป็นรูปสี่เหลี่ยมอย่างนี้นะครับ ต่อไปก็สร้างต่อมาข้างหน้านี่เลย อย่างนี้นะครับ นี่เลย ต่อมาอย่างนี้นะครับ นี่ต่อมาเรื่อยๆได้ประมาณห้าหกช่องก็พอแล้วนะครับ นี่นะครับ ต่อมาต่อมา นี่นะครับ ต่อมาเรื่อย นี่นะครับ ต่อมาอย่างนี้แล้วก็ เราก็จะ ขึ้นโครงบ้านเลยนะครับ นี่นะครับ มาแล้วนี่เป็นอย่างนี้ นี่นะครับ ต่อมาเรื่อยๆนะครับ มาเรื่อยๆมาเรื่อยๆต่อมาต่อมา นี่นะครับ ประมาณนี้ก็น่าจะพอได้แล้วนะครับ นี่นะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วเราก็ทำอย่างนี้นะครับ ให้มันเป็นหัวปืนใหญ่ หัวแหลมๆกันมาอย่างนี้เลยครับ นี่เลย ต่อลงมา นี่นะครับ ปิดไว้อย่างนี้ นี่ก็ต่อมาตรงนี้ด้วยนะครับ นี่เลย ใกล้จะได้แล้ว นี่เลยนะครับ ก็ใกล้จะได้แล้ว เราก็ต่อขึ้นอย่างนี้ครับ มันเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ แล้วก่อนนะครับ แล้ว เราก็ ขั้นบันไดผมเลือกเป็นขั้นบันไดสีขาวนะครับ ต่อใส่เลย นี่นะครับ นี่นะครับ นี่เลย ทำอย่างนี้ไว้ แล้วเราก็ จะมาทำตรงนี้กันนะครับ นี่เลย ใกล้จะเสร็จแล้ว เราก็ทำอย่างนี้ไว้นะครับ <coughs> อย่างนี้เลย ประมาณนี้ได้ครับ นี่เลยให้มันเท่าเทียมกัน เป็นอย่างนี้เลยนะครับ เอาสองช่องนี้นะครับ เราก็ ทำไว้อย่างนี้นะครับ เวลาเราจะขึ้นเราก็ ทำบันไดขึ้นก็แล้วกันนะครับ นี่เลย นี่นะครับ ก็จะได้เป็น อย่างนี้นะครับ นี่เลย นี่เลยนะครับ ต่อไปเรื่อยๆ ส่วนข้างนี้เอาไว้ลง นี่นะครับ พอมาถึงตรงนี้เราก็จะเอาไว้เป็นที่โดดน้ำ ขุดพวกอะไรพวกนี้ออกให้หมดนะครับ นี่เลย ก็เสร็จแล้วนะครับ การสร้างบ้าน แบบกวนๆนะครับ สวัสดีครับ ผมจะให้ดูนะครับ แล้วก็โดดลงถึง อย่างนี้เลยนะครับ โอ้โห สุดยอดมากครับ ผมก็ ขอจบวิดีโอเพียงแค่นี้นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ